แบบนี้ได้ไหม แบบนี้พอจะเป็นนักแข่งทีมโรงงานต่อได้ไหม ออกมาปกป้องตัวเองด้วยการแสดงศักยภาพนะครับในการที่จะเก็บเก้าอี้ไว้กับทีมโรงงานของดูคาตินะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล 2025 ด้วยการคว้าอันดับที่ 2 อย่างสุดจี๊ดนะครับกับการแข่งขันที่สนามมูเจโลซึ่งเป็นสนามบ้านเกิดของอิตาลีและยังเป็น home race ของนักแข่งทั้งสองคนของดูคาติทีมโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโก บัญญายาและเอเนีย บาสเตียนินีเอง ปวดหัวหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับสำหรับทีมดูคาติในการที่จะคัดสรรนะครับนักแข่งที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของฟรานเชสโก บัญญายากับการแข่งขันในฤดูกาล 2025 และฤดูกาลต่อๆไป หลังจากที่เอเนีย บาสเตียนินีนั้นสามารถแสดงศักยภาพให้เห็นได้แล้วนะครับว่าตัวเขานั้นก็ยังมีดีพอนะครับที่จะนั่งเก้าอี้ในทีมโรงงาน ด้วยการโค่นทั้งฮอเฮมาตินนะครับและมาร์คมาเกซซึ่งเป็น 2 ตัวเต็งนะครับที่อาจจะมาแย่งเก้าอี้ของเอเนียเองนะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล 2025 โดยเอเนียนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการกระทำในการแซงในรอบสุดท้ายของเอเนียที่มูเจโลนั้นมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับและมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆที่อาจจะทำให้เอเนียนั้นไม่จบการแข่งขันครับเพราะว่าด้วย character ของสนามที่มูเจโลนั้นมันเป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงและทุกๆโค้งนั้นแทบจะเป็นโค้งความเร็วสูงอีกด้วยนะครับและเอเนียก็ยังเปิดเผยนะครับว่าโชคนั้นยังเข้าข้างดาวบิดชาวอิตาเลียนคนนี้อยู่นะครับที่ยังสามารถยืนอยู่บนโพเดียมนะครับและไม่ออกไปยืนข้างสนามในบ่อกรวดนะครับและนอกจากนี้นะครับเอเนียบาสเตียนินีนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำอะไรลงไปแต่ในเมื่อมันมีช่องให้ผมได้แซงผมก็จัดการมันทันทีครับแต่มันคือการกระทำที่เสี่ยงมากๆเลยครับเพราะมันเป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงมากๆแต่สุดท้ายแล้วผลงานมันก็ออกมาทำให้ผมนั้นมีความสุขครับสัญญาของผมกำลังจะจบลงนะครับหลังหมดฤดูกาล 2024 ผมก็ยังไม่รู้ครับว่าอนาคตของผมจะเป็นยังไงจะยังได้เก้าอี้ตัวเดิมหรือไม่แต่เมื่อโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาผมแล้วผมก็อยากจะทำโอกาสของผมให้ดีที่สุดครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นจะมองผมยังไงจะมองว่าการกระทำของผมนั้นมันเสี่ยงเกินไปไหมหรือผลงานของผมมันจะเสี่ยงกับนักแข่งคนอื่นเกินไปหรือเปล่าบอกตามตรงผมก็ไม่ได้สนใจครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของผมมันเป็นผลงานของผมครับและผมก็เชื่อครับว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสแบบนี้กับนักแข่งคนอื่นพวกเขาก็จะทำเช่นกันครับตอนนี้ผมมีความพอใจและมีความสุขกับผลงานของผมครับและผมก็ได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้ทุกคนนั้นได้เห็นแล้วผมจะได้ไปต่อกับทีมดูคาติไหมตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคตครับผมก็ยังไม่สามารถพูดอะไรได้แต่ผมก็ยังมั่นใจครับว่าผมนั้นก็ยังมีดีพอครับที่จะนั่งกับเก้าอี้ในทีมโรงงานของดูคาติต่อไปที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทีมผู้บริหารดูคาติครับว่าจะมองผลงานของผมนั้นยังไงครับครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมารบกวนเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆนะครับไปกดติดตามแฟนเพจ GP FANCLUB V2 ของผมให้หน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ